นี่นะคะ ดูเลยค่ะ ดูสิคะแกะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขี้ตกใจนะคะ แล้วก็จะกระโดดสูงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาให้อาหารแพะแกะกันนะคะ ก็จะมีกระถินนะคะ แล้วก็จะมีหญ้านะคะ ที่เราไปเอามาให้น้องๆแพะแกะนะคะ ไปถอนมานะคะ โอ้โอ้ตามรุดไปแล้วไปแล้ว กระถินก็มีแต่ฝักสวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะ ดูเลยค่ะ ดูสิคะแกะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขี้ตกใจนะคะ แล้วก็จะกระโดดสูงนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ขนของขนอาหารให้น้องๆแพะแกะก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้านะคะ ที่เป็นสอบๆนั้นก็จะเป็นหญ้านะคะ หญ้าที่เราตัดเราเกี่ยวมาให้เขานะคะ ให้ทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็จะ อันนี้จะเป็นอาหารโปรตีนสูงนะคะกระถินนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาลงให้น้องๆของเราได้กินกันแล้วนะคะ